วังหลังสงบสุขเรื่อยมา จนกระทั่งในปีเต้ากวงที่ 20 เดือนหนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1840 ฮองเฮาจากสกุลหนิวฮู่ลู่ เสด็จสวรรคตกระทันหัน ในปีเต้ากวงที่ 21 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1841 จักรพรรดิเต้ากวง จึงสถาปนาพระมเหสีจิ้งกุ้ยเฟย จากสกุลปัวเอ้อจี้จีเทอร์ ขึ้นเป็นหวงกุ้ยเฟย เพื่อทำหน้าที่ดูแลวังหลัง พิธีไว้อาลัยพระศพของฮองเฮายังไม่ทันเสร็จสิ้น ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับราชสำนักชิง มีสงครามกับอังกฤษ เหตุแห่งสงครามมาจากปัญหาเรื่องฝิ่น ก่อนเริ่มสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่ง ราชสำนักชิงได้ส่งสารไปถึงอังกฤษ เพื่อเจรจาห้ามไม่ให้อังกฤษนำเข้าฝิ่นมาขาย ก่อนหน้านี้จักรพรรดิเต้ากวง มีนโยบายปราบปรามฝิ่น เนื่องจากชาวจีนจำนวนมาก ถูกมอมเมาด้วยฝิ่น ฝิ่นทำลายวิถีชีวิตของชาวบ้านจนถึงข้าราชสำนัก ทรงแต่งตั้งหลินเจ๋อสวีให้เป็นข้าหลวงใหญ่ผู้แทนพระองค์ ไปจับกุมกวาดล้างผู้ลักลอบค้าฝิ่นมาลงโทษ และขัดขวางเส้นทางการลำเลียงฝิ่น หลินเจ๋อสวีสั่งห้ามพ่อค้าต่างชาติบรรทุกฝิ่นเข้ามาในอาณาจักรจีน และสั่งปิดล้อมย่านการค้าของคนต่างชาติ พ่อค้าต่างชาติที่มีฝิ่นในครอบครอง ต้องนำฝิ่นมาส่งมอบให้ทางการจีน ฝิ่นที่ยึดได้ถูกนำไปทำลายทิ้ง สร้างความพึงพอใจให้กับจักรพรรดิเต้ากวงเป็นอย่างมาก แต่ผลจากการปราบปรามฝิ่นอย่างจริงจังของหลินเจ๋อสวีทำให้ชาวต่างชาติโดยเฉพาะพ่อค้าอังกฤษ ที่มีผลประโยชน์จากการค้าฝิ่นไม่พอใจ สงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งจึงเริ่มตั้งแต่นั้นมา การทำลายฝิ่นของหลินเจ๋อสวีกลายเป็นข้ออ้างที่ทำให้อังกฤษที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคม ถือโอกาสทำสงครามกับจีน กองทัพเรืออังกฤษปิดล้อมน่านน้ำของมณฑลกวางตุ้ง และปิดล้อมเมืองกวางเจา ด้วยเทคโนโลยีของอังกฤษที่ทันสมัยกว่า ทำให้จีนต้องพ่ายแพ้ติดต่อกันหลายครั้ง อังกฤษลุกเข้ามาถึงน่านน้ำ บุกเข้าไปถึงเมืองหนานจิง จีนพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ต้องส่งผู้แทนไปเจรจาสงบศึกที่เมืองหนานจิง อังกฤษขู่จะโจมตีเมืองหนานจิง ทำให้จีนต้องยอมรับเงื่อนไขเจรจาสงบศึก ในปีเต้ากวงที่ 22 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1842 สนธิสัญญาหนานจิง ถูกลงนามร่วมกันระหว่างตัวแทนทั้งสองฝ่าย บนเรือรบของอังกฤษ นอกจากที่จีนจะต้องยกฮ่องกงให้อังกฤษแล้ว ยังต้องเปิดท่าเรือพาณิชย์ 5 แห่ง คือกวางเจา เซี่ยเหมิน ฝูโจว หนิงปัว และเซี่ยงไฮ้ รวมทั้งชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามจำนวน 21 ล้านหยวน เมื่อกำหนดภาษีสินค้าผ่านด่าน ก็ต้องปรึกษาร่วมกันกับอังกฤษ และยกเลิกระบบผูกขาดการค้าโดยทางการจีน พ่อค้าอังกฤษสามารถทำการค้ากับพ่อค้าจีนได้อย่างเสรี ถือเป็นครั้งแรกที่จีนต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยยับให้กับชาติตะวันตก และหมดทางสู้กับลัทธิล่าอาณานิคม ขณะที่ราชสำนักชิงต้องเผชิญกับศึกภายนอก วังหลังจักรพรรดิเต้ากวงก็มีปัญหาศึกภายในเช่นกัน เมื่อจักรพรรดิเต้ากวง รับเอานางกำนัลที่เป็นชาวฮั่นมาแต่งตั้งเป็นพระสนม ทั้งๆที่จักรพรรดิเจียชิ่งเคยออกกฎห้ามชาวแมนจูแต่งงานกับชาวฮั่น แต่พระองค์กลับฝ่าฝืนซะเอง จนทำให้เชื้อพระวงศ์แมนจูต่างพากันดูถูกเหยียดหยาม จักรพรรดิเต้ากวงทรงกริ้วมาก เพราะไหนจะแพ้สงครามฝิ่น ไหนจะถูกดูแคลนจากเหล่าเชื้อพระวงศ์ จึงทรงประกาศลดขั้นพระมเหสีลงไปเป็นพระสนม ปลดนางกำนัลและขันทีออกจากวังให้เหลือน้อยลง เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในวัง ในสมัยของจักรพรรดิเต้ากวง การปลดหรือลดขั้นพระมเหสีลงไปเป็นพระสนม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง หรือแม้แต่กลับมาแต่งตั้งใหม่ก็เคยมี พระมเหสีบางคนก็ถูกปลดแล้วปลดเลย เช่นพระมเหสีเอกถงกุ้ยเฟย จากสกุลสู้หมู่ลู่ ที่ถูกปลดจากกุ้ยเฟย ลงไปเป็นกุ้ยเหริน พระสนมถงกุ้ยเหริน เข้ามาถวายตัวในปีเต้ากวงที่ 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1830 ด้วยวัยเพียง 15 ปี แรกเข้าวังมาในตำแหน่งพระสนมชั้นกุ้ยเหริน จักรพรรดิเต้ากวงพระราชทานนามให้ว่าถง แปลว่าสีแดง พระสนมถงกุ้ยเหริน ถือว่าเป็นพระสนมคนโปรดของจักรพรรดิเต้ากวง เนื่องจากได้รับการเลื่อนขั้นอย่างรวดเร็ว ในปีเต้ากวงที่ 12 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1832 ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นถงผิน ในปีเต้ากวงที่ 14 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1834 ได้รับเลื่อนขั้นเป็นถงเฟย ในปีเต้ากวงที่ 16 เดือน 12 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1836 เลื่อนเป็นถงกุ้ยเฟย ขณะเป็นถงกุ้ยเฟย พระสนมมีอายุเพียง 20 ปี ในปีเต้ากวงที่ 20 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1840 พระสนมประสูติองค์หญิง 7 ในปีเต้ากวงที่ 21 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1841 ประสูติองค์หญิง 8 โซสีเหอซัวกงจู ในปีเต้ากวงที่ 24 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1844 ประสูติองค์หญิง10แต่หลังประสูติองค์หญิง10โชคชะตาของพระมเหสีถงกุ้ยเฟยก็กลับพลิกผันเมื่อจักรพรรดิเต้ากวงลดขั้นจากกุ้ยเฟยลงไปเป็นกุ้ยเหรินเหมือนตอนที่เข้าวังมาใหม่ๆความผิดที่ทำให้ถูกลดขั้นเนื่องจากพระสนมนำของที่ได้รับพระราชทานไปมอบให้หลี่เต๋อสี่ขันทีในตำหนักของตัวเองซึ่งตามกฎมนเทียนบานแล้วของพระราชทานห้ามนำไปยกให้ใครความโปรดปรานที่พระสนมเคยได้รับนั้นถือว่าไม่น้อยเมื่อครั้งยังโปรดปรานพระสนม ในฤดูใบไม้ร่วงจักรพรรดิเต้ากวงเคยให้ช่างเขียนรูปเหมือนพระสนมรวมกับพระองค์และฮองเฮาตลอดจนโอรสธิดาหลังถูกปลดในปีเต้ากวงที่ 24 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1844 องค์หญิง7ก็สิ้นพระชนม์ขณะพระชนษา 5 ปีและในปีถัดมาปีเต้ากวงที่ 25 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1845 องค์หญิง10ก็สิ้นพระชนม์ไปอีกองค์พระสนมอยู่ในตำแหน่งกุ้ยเหรินจนกระทั่งสิ้นรัชสมัยของจักรพรรดิเต้ากวง พระสนมมู่ตาอิ่งจากสกุลเฮ่อเสอหลี่เป็นอีกคนที่จักรพรรดิเต้ากวงสั่งลดขั้นพระสนมมู่ตาอิ่งได้รับคัดเลือกเป็นนางในตำแหน่งกุ้ยเหรินได้รับพระราชทานนามว่ามู่แปลว่าสุขสงบ หลังจากที่พระสนมเข้าถวายตัวในวังก็กลายเป็นสตรีที่ถูกลืมนางในที่เข้ามาถวายตัวพร้อมพระสนมต่างก็เลื่อนขั้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าสูงสุดคือได้เลื่อนขั้นเป็นถึงฮองเฮารองลงมาก็เป็นพระมเหสีชั้นเฟยต่ำสุดก็เป็นพระชายาชั้นผิน แต่ตัวพระสนมเองกลับเป็นเพียงพระสนมชั้นกุ้ยเหรินอยู่เหมือนเดิมจนกระทั่งในปีเต้ากวงที่ 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1830 พระสนมมู่กุ้ยเหรินก็ได้รับเลื่อนขั้นเป็นพระชายาชั้นผินกว่าจะได้เลื่อนขั้นจากกุ้ยเหรินเป็นผินพระสนมต้องใช้เวลาถึง10 ปี แต่แล้วโชคชะตาก็ไม่เข้าข้างเมื่อในปีเต้ากวงที่ 11 เดือน 9 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1831 จักรพรรดิเต้ากวงทรงลดตำแหน่งจากพระชายาชั้นผินไปเป็นพระสนมชั้นกุ้ยเหรินเหมือนเดิม อีก2 เดือนถัดมาพระสนมก็ถูกลดตำแหน่งไปเป็นตาอิ่งเป็นตำแหน่งพระสนมชั้นล่างสุด เมื่อถูกลดตำแหน่งสิ่งของมีค่าเครื่องประดับต่างๆที่เคยได้รับพระราชทานก็ต้องถูกยึดคืนในปีเต้ากวงที่ 15 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1835 พระสนมมู่ตาอิ่งก็เสียชีวิต ในจำนวนนางในที่ได้รับการบันทึกชื่อมีนางในที่ถูกถอดยศถึง 13 คน จักรพรรดิเต้ากวงทรงมีพระวรกายที่ซูบผอมเสวยอาหารได้น้อยลงเนื่องจากต้องลดค่าใช้จ่ายในวังในปีเต้ากวงที่30เดือนหนึ่งจักรพรรดิเต้ากวงก็เสด็จสวรรคตขณะพระชนมพรรษา68พรรษาพระศพฝังอยู่ในสุสานชิงมู่หลิงมณฑลเหอเป่ย โดยมีพระจักรพรรดินีพระมเหสีพระชายาและพระสนมที่ได้รับการบันทึกชื่อไว้รวม20คน